สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีสุภูสุคนเด้อพี่น้องตอนนี้ก็มาพบพอะกับปีใหม่เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาไก่สีเทืองเลยพี่น้องเมื่อนี้ปีใหม่สีขาวเมื่อปากเซ่เนาะพี่น้องสีขาวไปหาหมอแขวเนาะสีขาวไปดึงแขวพี่น้องก็ได้มาเปิดคลิปยุทธสภานเนาะพี่น้องสพานหม่ไายบ้านตั้งรางเด้อพี่น้องเพราะว่าไก่สีเทิงเวลาแล้วพี่น้อง ไก่สิทึงเวลาที่ห้าสิบบได้ใส่สะพานนี่แล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนาฝนเนาะพี่น้องฝนตกคููมือเนาะช่วงนี้ฝนตกทุกมือทุกมือ่อฝนดีขนาดพี่น้องช่วงหัวปีฝนตกมากและก็เหตดให้น้ำเซ่่องเ้าหักคืนพี่น้องน้ำเต็มน้ำเซ่เต็มสิหอดครัวอะไรพี่น้องอย่างอีกประมาณสักสี่หาสิบเส้นก็หอดครัวอะไรพี่น้องเบืองนี้ เดี๋ยวสิหายพ่อแม่พี่น้องเบิง่งมองมันอันนี้ต่ำๆถางกระไก่แล้วพี่น้องไก่สีหอดล่ะสิไปเซ่พี่น้องมือนี้เขาไปเซ่คนเดียวอีกแล้วเขาไปดึงแถวนาะเขาไปเบียงมาเปิดคลิปบ,บรรยากาศอยู่ครัวให้พี่น้องเบิง่งคนโทรมาพี่น้องสาวหนกหน่อยโทรมาหมู่พี่ไม่โทรมา ฮัลโหลนกยันกำลังสิไปปากเซมาเปิดคลิปอยู่ขัวเปิดคลิปปะเออกำลังถ่ายคลิปอยู่เซียวกล้องวะเด้อเดี๋ยวพังเด้อเป็นยังเอาหนาตากโทรศัพท์ก่อนกูสิไปแล้วกูสิไปไหวแท้เอามาเปิดคลิปอยู่ขัวสิไปหาหมออยู่ปาก์เซ เออไปดึงแข่ไปคนเดียวเอาว่าผูว่าไปนำ้ำเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปดึงแข่ก<ๆ>็ได้นกกูจอดโดดอยู่กลางขัวนี่เ,เดี๋ยวสิโท้ฮะสงว่าง,งาบแต่เหมือนเนี้ยฮะอ,อ๋ะอจบไปหาหมอเนาะแต่งตัวสิบเข่าปักเซ่นี่ซะเออเออท่าทางแค่นี้แหละเค็ง เออวันาโทรมาเ่าเด้อสาวงอกหน่อยโทรมาพี่น้องเฮ้่พี่น้อง,เ,อองเดี๋ยวเราเดินทางไปเมืองปากเศกันเลยพี่น้องตอนนี้เราก็ออกมาจากคลินิกแล้วเปลี่ยนสีเขียวใหม่เนะพี่น้องเขียวขนาด ตอนนี้เฮาก็ม,มาแวะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถพี่น้องกอ si นทีสีเมื่อบานเนาะแบบเปลี่ยนน pues ้ำมันเครื่ง In fact, more, องรถกอนพี่น้องแล้วก็สีเขาตลาดน้อยนึงเนาะกอนทีสีเมื่อบานซะตอนนี้พี่มาอยู่ที่ตลาดดาวเพื่องเนาะพี่น้องยูบอ๊อกเนองมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่นี่เนาะแต่ก็มาเช็ครถเลยเนาะหลังจากที่เฮาซื้อรถมาเฮาก็ขี่ได้ประมาณเกือบเกือบหาหาพันโมพี่น้องหาพันกิโล ก็เลยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเตื้อที่ที่สามแหละพี่น้องสามเตื้อแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นกาล่งสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วพี่น้องสเสกรถเลยเกรถให้ด้ยหลังจากที เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถแล้วเน้องพี่น้องเดี๋ยวมันเลาะเบิ่งตลาดปักเซ่น้องพี่น้องว่าส่วนนี้มียัง่งค่ะ <c oughs> ป๊อดแดดอันนี้พี่น้องคืยปักเซ มาืุเรียนเนาะพี่อองเต้าออนเหมือนใหม่แต่ไรเก็ดพอรอเท่าไรนี่ไิปลกพอเลยรลแปดสิบเป็นงานมาเบิรงกที่ อู่เย็ดโพนเ้นะงเมล่างเรียยร้อยอันนั้นมเรียบรโอยเมื่อเด็กอล่างหนังร่องซีดเบอา่ค่ะร่องนยไงสีสั่ได้รูนึ่งหนึ่งวค่ะอ่ะรูหนึ่งแปดซีฟเนาะเอา ta theo ai nữa Nhất khó bỏ mặt cho mương mún Mương mún khen Mương mún cả kéo vừa đẹp Khen nhàng mương mún Khen cho bà sáp hả yên đi Nên, bỏ Khen cho bà sáp Mương mún bà đẹp vừa Nhàng khá ướng, hả Nghe có bảo bộ phim uhm. Mương mún nhàng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho แปดชิพได่โลหนึ่งแตทมันแตะชิพเามาลอยกว่บาทพี่นงตอนนี้เนาะ1อยบาทลอยิบาทหรอแดงพ้าบอกทุกอาหาโลูกพอแหละแต่เดี๋ยวพ่ออีตูปปซือก่นี่ในพอมาแล้วพี่น้องจามโล่ตลาดค้องทรายแายพี่น้อง อ้ปาเดี๋ยวห้ารอเบ่งค้องกันพี่น้อง สื่อเฮ็ดใบไห้พี่สาวนเนาะไห้พี่น,นุ่นเราบอกว่าไห้ซื้อเฮ็ดใบแล้วก็นหนึ่งไว้เนาะพี่น้องก็ได้ซื้อมาสามโลโลละแปดสิบพันเนาะพี่น้องโลละแปดสิบกับประมาณร้อยกาบาทพี่น้องบ้านเฮ็ดพอขึ้นหลายแท้มีกระเฮ็ดพอกระหอย เอาเือดือดเลือดมันอดีกิ่นนั่นแกนดีเน่สะออนเฮ็ดพอแห้งเลยค่ะบาราสาขาที่ห้าตาคุะ ปลาปลาหอยพี่น้างก็ปลาข้าเจ้าขายนั่นก็เยอะเลยพีเาปลาคนในนเลย เฮ็ดพอกับปลาแบบลายอีดีพี่น้องปีนี่เฮ็ดออกลายเด้อเฮ็ดอ,ออกลายพี่น้องปลากับลาย<ม>เฮ็ดกับลายเดี๋ยวมันจะกินเร็วนี ทาเบิรงสิ้างกนึเดยนึงแปดเซือไปโดนสีด๊อีด๊อาดรอกก็ได้แปดเซฟจ้าโ้ไปได้ดินี่อีกมาร์ลหนึ่งอีกน่งเดียวเลยเดียเดียวสิแอสอีกหนึ่ใส่เด้กันเลยเนาะอันนั้นเป็นอันอ่อนอ่อนเดยเ สีมึงดีหน่ยบอสิมึงคุณดีหน่อยลมสิเฮ็ดโถจะได้ไม่ด้อ้อนอ่อ้อนะจับบางเฮ็ดพอเมานมือใช่ไปเลยไปเลแกคนตวก่อเฮ็ดพอออมาจะทาง่ไหนิเยทาง้งทอดคน้องอ้มาอดเนบื่อไม่หาโนี่เยไปหิวเต็มยูน่กลางหรือเปล่า นนไปใหญ่เลยพี่น้องเล็กน้อยคลองเลยตอนนี้เขากลมาแวะกินข้าวเนาะหลังจากที่ออกตัดออกจากตลาดพี่น้อง ช่วงนี้เห็นเล็หน่อยมาขอเงินได้หลายคนมาขอเงินแถมทางได้หลายพี่น้องตลาดถูกซึ้ว่าคนขายเฮ็ดพอร้ายรายปีนี้แสดงว่าเฮ็ดพอออกรายพี่น้องเฮ็ดพอในตลาดขายร้ายหลายโลดละกับบไดแพงบันไดพี่น้องรดละรอยกว่าบาทโลดละแปดสิบประมาณโลดละ เอยลอยเศ้าบาทประมาณนี้เลยพี่น้องลอยเศ้าลอยสามสิบบาทน,นี่เหลกแวกินนาะแหวกินเขาเนาะพี่น้องแววกินเขาเปียก เปียกมาแล้วพี่น้องมาเด้อทุกคนกินข้าเปียกน้ำกันเด้ขอข้าเปียกง่วงนอะ่ะเนาะมีชวนรลายพี่ไม่กิน,นอะ่ะบ่คคอยได้ปรุงบปนไดพี่น้องต้องซีมก่อนทาเ้าแบบบ่พอใจเ้าจงังปรุง รุ่สานนวดแล้วพี่น้องแต่ว่าสิเพิ่มแต่ซอสผิกมาดื้อพี่น้อง กินเผาน้ำกันเด้ขอข้าวเปียกยูด้ามีน้ำจิ้มไหมพี่น้องคือข้าวเปียกมีน้ำจิ้มทั่วพักสู้พี่น้องม,มีมีกะปิน้ำ ตาเดือใบามาเด้อพี่นอนกินขน้าวนำกันเด้อ ปิเนาะพี่เนาะิกจิ้มกะปิ who up? สวัสดีป่าลูกก่อนสวัสดีลูกสวัสดีป่าลูกนิ้วเอ้ยสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีป่าลูกเบื่กินมน <c oughs> ากแต่เส่พี่น้องนิ้วอดอยากหว่ะอยากอยากแห้งหว่อยากแห้งคอเวิงอ่าคอน้องขอแน่ขอแน่น้องขอแน่ขอแน่คึ้มุ่งแผลอากินให้พี่น้องบ้างหวะ เป็นจังได๋แซ่บบ่แซ่บเฮานําใส่รูดเด้อเบิ่งบ่ได้ซื้ออีหยังมาพี่น้องมีแต่ซื้อเฮ็ดพอเนาะเห็นให้อ้ายิมล่ะให้อ้ายิมนําอ้ายเอาตัวนี้ก็ได้อ้าย นิวเอาไปใครกินอ่ะของกินเอาถือจะไปดื่มมาลายรลายบาอ,อกพกสีไลายโกขอยินอมามว่าอันนี้ไปไบละ <c oughs> เห็ดเพาะออเอ่ออีกลายทงลายทงอาพับ <Tipp> ยังอีกครับเอาตัวหนาไปใบก้อนก็ได้จังเมาตัวใหม่ใช่าพี่หน่อคิดก่อนแสบโบนแสบเอาทิปไปใบเฮ้ยใช้กินน้ำห้าท่านมาห่อเถื่อนแล้วพี่หน่อ ช่วงโหนนักแต่น่าสนใจเพราะ่สนกมันจะนักแต่สองโลโลละแปดสิบเนาะพี่น้องสิซื้อมาไหวเนหักแค่แนวตัวนี้มันหลักแล้วตัวไอ้น้อยซื้อมาท่านเลยละหลอกไงไซเดนมีหลอกแบกงหญยๆมึงหลอกหนึ่งฮันดิแืมโมเมนท์เฮดพอแซโมเมนท์เฮดพอนะแม่เกือบซซำกับบน จำคนทีนมอนี่ยนี่เชียดแดนนี่บรายขนมะมนี่<ห>นเอิญพอเนีน่ย <c oughs> เนียวเอิญ <c oughs> เอาเฮ็ดพอคือบอเอาไป แม่อยู่เขาแม่ตลาดน้องหอยมีแต่ยังสิทิพนแพงบอกอาคานกอนันอยู่ตลาดปากเซหันซิมีเป็นกองนี่ก็อยู่ตลาดน้องหอยบนบอนี่กัปากเซตลาดสอยู่ตลาดเร่ตัวน,นี้งนี่สามโลชงนั้นสโลหาโลดบมบ อยู่ในทังโหลดโลดโละแปดสิบเ nah. นาะพี่น้องแปดหนึ่งแปดแสนแปดแตสองหุกชั้นสี่แต่ีบเี่สองแปดหาสี่สิบสี่แสนแม่เบอร์นี้สี่แสนกี่เนาะพี่น้องสี่แสนกี่กับประมาณอ่าจะลอยปาะพี่น้อง ปีตีไปหาโลเน่โล่ล,ละประมาณร้อยสามิบาทร้อย้ารอยสามิบาทนี่ประมาณอน,นอี้นาเขาค่ะเมื่อวันจนมาตอมนะเมยได้ไหเงวยหนึ่งในทวงกัน <laughs> แล้วมันเปียกไง大姐พี่น้องก็แกะหนักนี่หนักหนักเม่นะเราเลยเขาติดค่ายอพงตัวพงห่างก,กันมี่ตัวประธานในหลังกระยานบาบันนักขี้ดิ้นตัวนั้นนะก็สิบอ่ะล็อกล็อกแก่กันมี่ดันพอฤีแสบได้แก่ใช่งไหมมีเฮ็ดพ่อผ่ายปนเช่ยแต่สมอง ความด้สบายดีนี็มาะดับพี่โพสมมินแต่มันมินดายเนาะแม่เนาะเขาแส่ไปเพิ่มมันส่ไปเพิ่มมินตอนทําอิดเอาสามโลก็ได้ทั่าเอือดุนก็เลยเราบอกว่าเพิ่มอีกสองโลก็ได้เอาอีกสองโลพี่น้องซื้อไว้ให้เอือยเนาะพอเอือยอยู่ไทยมันแพง่ายพี่น้องแพ้งก็ยุลาอะไรอยู่ไทย เธอเข้าใจสีส่งไปหอดกรุงเทพนะแต่สิหนึ่งหนึ่งไว้คอยสะออนหน่อยนึงเพื่อนเนี่ยซั่มโบเกนให้พอป้าเกือบซ้ำกำปัมนหักมินพี่น้องมันสิหนึ่งไว้น้องพี่น้องเห็นไหม น้องนมะื่นกับกินแต่หนึ่งเฮ็ดพอก็กินลายแต่พี่น้องก็บเบอร์พอยากันนะป้าพี่น้องเฮ็ดพอสองซ้ำฮัโลโหลนาะพี่น้องร่วมเบิร์ตมีเอาละพี่น้องมาห่อเทื่ยนแหละแลละก็สิได้ปิดคลิปใบเพียงสามีเด้อพี่น้องถ้าถึงใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเดีย๋ยวไปเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาวพ่อแม่พี่น้องไปก่อนบ๊ายบาย